สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้โชคดีจริงๆครับโชคดีเหลือเกินครับ จากที่รอคอยนะครับ สามเดือนสามอาทิตย์สามวันนะครับหมูป่าที่เลี้ยงไว้นะครับ ออกลูกแล้วนะครับตัวหนึ่งเป็นแม่สาวนะครับมาดูกันครับว่าได้กี่ตัวครับ แม่สาวครับ นี่นะครับแม่สาวออกลูกใหม่นะครับ อ้าว ทำไมมีน้อยจังนะครับท่านผู้ชม <laughs> มีอยู่สี่ตัวครับ อันนั้นรกมันผมนึกว่าแต่มันทับตายนะครับ ผมเอาไม้ไปเขี่ยดูที่แท้เป็นรกมันนะครับ รกมันมีอยู่สี่ตัวครับโอ้ยทำไมออกน้อยแท้ ฮะ แม่สาวครับแม่ใหม่ครับ เพิ่งได้สี่ตัวครับ ท้องแรก เห็นแฟนมาบอกว่าหมูกำลังทำรังจะออกลูกนะครับก็เลยไม่ได้สนใจมัวแต่ไปยุ่งกับอัวนะครับ พอเดินมาจะให้อาหารตอนเย็น <laughs> เพิ่งจะเอออกใหม่ๆไม่ได้ไม่ได้มาเห็นตอนที่มันกำลังเบ่งออกลูกเนาะจะได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมว่าหมูป่าออกลูกยังไง <laughs> เนาะ นะครับ แต่สี่ตัวครับท่านผู้ชมแม่ใหม่นะครับ แค่นี้ก็เอา <laughs> มันๆนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคอกหน้าก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ